ไอ้ที่ยังไม่เหมือนไคโดเลยนะ
โอ้โหเละทั้งตัว
สีอ่ะ
เละไปทั้งตัว
อร่อยป่ะ
ยังไม่เดือดไม่เดือดเนี่ย
เยี่ยม
เยี่ยม เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
อย่างนี้
เยี่ยม ตอบได้หรอ
ดูดิดูดิเออ
อ่ะเดี๋ยวก็อ่ะกินอ่ะกินต่อ มากินช่วยช่วยเรียกกู
ถ้ามันจะเละเทะนะ วันนี้มันหนังมันไปตรงเลย
ไอ้ไอ้นั่นขับรถเมล์
แล้วก็ปนอ่ะ น้องชายอ่ะ
ไอ้เทพอ่ะแล้วเป็นไง
ดูทั้งเรื่องอ่ะไอโน่นะ
เสียงดังหาย
เออ อีหลิงงอแดงนะ
แล้วมันจะเละเทะนะเละเทะอ่ะ
เขากลัวหมาเขาไม่ได้ออกวิดีโอ
ว่าว่าทำไมไม่เสียงก็แป๊กก็แป๊กอีทองดำ เป็นน้ำมันพึกแดง ตกใจ โดนเลยกัดเปล่าตัวอะไรตกตะขาบ
อืม บ้า จะตกใจนะเธอ
อาจจะโดนตะพงตะขาบกัดเนี่ย
ไม่มีใครมองเด็กเลยอะไม่มีใครมองเด็กเลยวิดีโอเป็นหลักฐาน
เออยาแกงเคยเป็นเลยเป็นเนี่ยหมอให้ยาอะไรแบบว่า
ยาหลอด
อ่ะสังเกตดู
กินกินดียาหลอดไปงั้นอ่ะกินแล้วมันเดินได้
แข็งทื่อเลย
ดูมันเอาครีมป้ายตัวเองนะ
ใช่
ครีมต่อได้เอง
แล้วต้องขาวไหม
ขาว
ฮะ
ดูมันดิ
แฟนชื่ออะไร
แดด
พิงเหรอ เด็กพิงเนี่ยพิงเด็กพิง พิงกินหนมแล้ว รักใคร รักใคร รักใครบอกว่า รักใครบอกก่อน
อ้าวจะไม่พาไปเซเว่นหรอกรักใคร
ถามว่ารักใคร เช็ดปากว่ะ
รักใคร
เรารักใคร รักใครวะ แค่ทำไมอ่ะ